สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับที่อยู่ในตาของผมนะคะก็วันนี้ผมเป็นคนที่ตัดติดนิยายหนักมากเลยนะครับบอกมาเลยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราที่ผ่านมาเนี่ยที่เราซื้อนิยายทั้งหมดเนี่ยราคาเท่าไหร่นะเอาแบบรวมๆเลยนะไม่ได้ซื้อแบบต่อวันนะแบบรวมเลยนะว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่ที่ว่าที่ว่าเท่าไหร่เหรอ
เป็นล้านเลยครับพี่
ไม่ถึงหรอมั้ง
อืมลองดู
อ่ะโอเค
เรามาเริ่มแรกดีกว่าว่าเริ่มไหนเอาไปดีกว่าเอาเรื่องนี้ผมจะแต่ของแต่นะก็คือ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
นะผมก็บอกว่าไม่ได้ตกหนักมากนะคะไม่ได้ตกหนักมากเลยที่ไอตรงไหนนะ
ก็สามร้อยบาทนะฮะ
ฮะ มันบอกว่ามันสนุกมากแล้วมันเป็นเกมแบบคล้ายๆคุณหมีอะไรสักอย่าง
อ่ะสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์แอบลงว่าเป็นชุดนะคะ
ห้าร้อยบาท
เอาแบบโอ้โหวิธีการตัดปากนะคะโอ้โหตั้งแต่ตอนเห็นว่าแต่อย่างนี้รู้ปะคุณก็อ่านแล้วก็ตาแล้วก็ตาหมดเลยนะไม่ได้ก็ต้องตัดทั้งหลายติดต่อไปได้เลยว่ามาได้ค่ะนะคะที่ว่า
ประกาศนะคะก็ห้าร้อยเก้าเก้า ห้าร้อยเก้าเนาะแล้วก็อันนี้ หกศูนย์เก้า
เก้า โอ้ ตอนนี้เราซื้อของอะเรื่องแรกนั่นที่เราต้องแข่งก็จะเป็นเป็นหนังสือที่มันตั้งจากประเทศแล้วก็ขายนิยายไทยไม่ใช่เราไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ ไม่รู้ว่าราคาแบบเท่าไหร่นะแต่ว่า
สือเล่มนี้นะคะราคาสามสองห้า
ที่สองแสนราคาที่ฉันไม่เคยแกะฉันดูสิฉันไม่เคยแกะอ่ะอ่ะอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ
สามร้อยบาทค่ะ
เราจะติด
กันนะฮะก็สามสี่เก้า เสือจะกินเค้กนะคะสามสี่ศูนย์
เรื่องเดียวนะคะไปมาอาปีที่แล้ว มันจัดก่อนนะมันจัดก่อนนะคะเรื่องนี้เขาไม่เขาไม่ขายแบบเป็นชุดนะคะเขาขายเล่มนะเล่มนี้เดี๋ยวเล่มนี้เล่มหนึ่ง
ค่ะสองหกเก้าค่ะ เล่มต่อค่ะสองสี่เก้าค่ะและเล่มสุดท้ายครับสองหกเก้าครับแล้วก็เป็นภาพพิเศษนะคะหรือ
ลูกหลานค่ะลูกหลานเลยเป็นแค่เป็นออฟนะคะแล้วก็สามหนึ่ง
เก้าค่ะ
นะคะนิทานอ่าตุ๊กตาเอาเรื่องนี้ก่อนค่ะเรื่องนี้ไม่เจ็บก่อนฮะ
หนึ่งศูนย์ค่ะ
นิทานตุ๊กตาค่ะ
สองหนึ่งศูนย์ครับ
ตากันยัก อ้าวคุณได้ยักษ์แต่ว่าอ่ะแรกนะคะแรกนะคะเขาขายเป็นชุดหรือเปล่าวะเขาขายไม่ได้ขายเป็นชุดนะเป็นอ่ะ
เล่มหนึ่งค่ะสามร้อยบาทนะคะเล่มที่สองคือสองเก้าห้าค่ะ
โอ้ไม่ขายเป็นชุดอ่ะ แล้วก็ภาคหนึ่งนะคะนี่คือภาคหนึ่งนะคะสามารถ
ศูนย์ครับ แล้วก็ภาพที่ต่อคือสามแปดศูนย์ฮะแต่ว่าภาพต่อคือเป็นคนคนละคนตัวละครนะไม่ใช่คนคนเดียวกันนะ
คนไม่อยากที่เป็นภาคสองค่ะอ่ะ เรื่องนี้เป็นภาคสิบห้านาทีสามกันอ่ะเรื่องนี้คือกันอ่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวรู้อ่ะเรื่องนี้สองชุดนะคะมันไม่
เป็นชุดอ่ะ ใช่เขาไม่ขายเป็นชุดอ่ะอ่ะเล่มหนึ่งก็คือสองแปดเก้าค่ะ ประเด็นมันเจ็บใจตรงไหนรู้ไหมกูอ่านเล่มนี้ อ่านเล่มนี้นะ แต่กูไม่ได้อ่านเล่มนี้เว้ยมึงแกะดูดิกูแกะดูไม่เคยแกะเลยสภาพยังดี สามสองเก้าค่ะ
แล้วแล้วกูยังโง่โดนอีกโง่มากโง่โง่เลยนะไม่แกะไม่แกะเลยเรียนเดียวกันนะมันเรื่องเดียวกันนะมันคือเหมือนกันเลยนะแต่แค่หน้าปกแค่สวยกันเป็นเรื่องเรา
เจ็ดห้าศูนย์ว่ะ มึง
โอ้คุณตัวใครทำไมแบบนี้สุดปวดแบบนี้แล้วมันคือไอ้ไอ้สำนักเป็นแบบนี้ขายได้แต่แล้วของขายนี้เป็นคนใจไม่ได้เจ็บจะต้องซื้อนะคะซื้อนะคะได้หรอตัวแล้วเป็นการตลาดที่กูให้กูต้องซื้อเลยแบบต้องยอมซื้ออ่ะแล้วต่อไปติดต่อไปคือแบบเรื่องนี้มันมันชอบมากเลยเรื่องนี้
ต่อไปคือสามสองเก้าคือ
มันมันคล้ายๆเรื่องแฟชั่นหนักมากเป็นคล้ายๆเรื่องแฟชั่นแฟชั่นเลยไปดูเอาเองนี่อะไรก็ไม่ขายแล้วไปอ่านดีบุ๊กดูก็จะมีแล้วก็อ่านอ่ะไป สวัสดีค่ะพ่อหนุ่มแม่หนุ่มแม่คุณจำเรื่องนี้มากค่ะเรื่องนี้ค่ะ
สามหนึ่งเก้าบาทนะคะรา
ค่ะโคตรถูกเลยนะคะคุยกันไหมค่ะแค่นี้แต่คุ้มนะคือแบบโคตรน่ารักมากเลยนะคะอ่ะต่อไปเป็นเรื่องพยานนะคะของคุณแม่ค่ะพี่เมย์พี่เมย์พี่เมย์น่ารักมากนะคะ
นะคะอ่ะพระพายนะคะพระพายก็ สามเก้าศูนย์ค่ะหนูแล้วก็เริ่มที่ต่อคือสี่ร้อยบาทนะคะพายุนะคะคือเริ่มแบบพายุจุด
จริงๆค่ะอ่ะต่อไปค่ะ ต่อไปเรื่องนี้นะคะซื้อหน่อยค่ะขายนะเรื่องของพี่น้องนะคะที่เรื่องนี้ดีมากเลยค่ะเป็นเกี่ยวกับต้นต้นในเอกอ่านแล้วดีมากเลยค่ะแต่ว่าไหนรู้
ค่าสามสิบห้าบาทนะคะ
สามสิบห้าบาทนะคะทำให้สองแสนนะมาดูว่าเราซื้อมาเท่าไหร่นะตอนนี้เท่าไหร่ ไอ้เหี้ยไม่ได้ อันนี้สองแสนของแม่นะคะสองแสน มาหน้าแดงนะคะหน้าแดงนะคะอ่านแล้วโคตรร้องไห้แบบร้องไห้หนักมาก คุณแม่รางวัลที่กูเก่งมากเลยทำให้กูอ่านแล้วกูได้ครับเขาอ่านเป็นชุดนะคะ
ร้อยยี่สิบบาทค่ะ
อ่านไปผมอ่านเองเลย
นะคะก็สามอ่าสองห้าศูนย์นะคะ
สนุกมากเลยนะเรื่องนี้เรื่องของซีรีส์เรื่องนี้ก็ของซีรีส์นะคะอ่ะถ้าไม่รู้คะว่าไม่รู้ขาที่ขอขอบคุณมากเลยมากเลยค่ะที่บางเรื่องก็บางเรื่องก็เรื่องเรื่องที่ได้ยาเก่งที่ยาเก่งแต่เขาก็ให้แก่ทั้งหมดเลยไม่ได้เขาไม่เหลือเลยว่า
ได้อ่ะราคาหกห้าศูนย์ค่ะเป็นเดอะบ็อกเลยครับ
เป็นแบบเลยนะคะสามารถนะคะนี่ชอบมีเมียนี่ชอบมีเกียร์มีเมียในคณะนะคะก็
ห้าเจ็ดศูนย์เล่มนี้สนุกมาก อ่านเหอะไปซื้อเหอะ ถ้าไม่มี
ต้องไปทำไมอยากได้อีกหนึ่งหกสองอ่ะต่อไปครับชาจะมีเรื่องอะไรเรื่องนี้ก็สนุกมากสนุกเกี่ยวกับเหมือนเหมือนขโมยเงินขโมยตังค์พระเอกเป็นการรักการดูวงหนักมากเลย
ราคาสามสี่เก้านี่เดี๋ยวครับ
สังเกตเลยนะสังเกตเลยนะถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเป็นสาวๆแต่ว่าเป็นสาวหลังขึ้นไปนะแต่ถ้าเป็นผู้ชายผู้หญิงผู้ชายอ่ะเนี่ยผู้ชายผู้หญิงขายแค่แค่สองร้อยห้าสิบนะที่ทำไมผู้ชายขายขายต้องขายไปไม่เข้าใจเลยที่เรื่องนี้ไม่เข้าใจเลยว่าไม่ต้องขายไปหนักมากเลยเพราะว่ามันหายากหรอคะหรือว่าไงเอ่ยนะคะอ่ะต่อไปเรื่องนี้เราจะไม่ครบเพราะว่าไม่มีตังค์ตอนนั้นไม่มีตังค์แบบแล้วเวลาละคือมันไม่มีตังค์เพราะตอนนั้นคือเราเป็นโตอะไรละอ่ะตอนนี้
คู่รักพลิกบล็อกนะคะเป็นอ่าเป็นหนังต่างชาตินะคะสี่ร้อยยี่สิบบาท คืออันนี้ถ้าไปเป็นซื้อที่สิ่ง พอเข้าใจว่าทำไมต้องขายแพงนะโอเคแต่ว่านิยายสนุกมากอ่านแล้วสนุกแต่อยากซื้อต่อนะแต่มันไม่มีตังค์แล้วอ่ะคุณกายใครมีสปอนเซอร์อ่ะติดต่อหน่อยทั้งรีวิวทุกอย่างจริงๆอ่ะต่อไปนี้นี่เล่มต่อสี่ร้อยยี่สิบบาทค่ะ
แต่นี้แต่นิยายเรื่องนี้คือเราจะไม่ได้หรอกก็อ่านนะอ่ะ
อันนี้สองแปดเก้า
ต่อไปค่ะโอ้ยเรื่องมากเลยต่อไปก็อ่ะต่อไปนิยายนะคะต่อไปนิยายต่างๆต่างประเทศนะคะแล้วก็ต่อไปก็นิยายแปลนะอ่ะต่อไปนิยายแปลของแม่ไปรุ่งนะคะของของแม่ไปรุ่งนะคะแต่อะไรนะ น่ารักนะน่ารักนะคะ คุณดูที่ทำสภาพดีแค่ไหนคุณดูไม่ของอ่านแล้วแต่สภาพดีด้วย
สี่ห้าเก้า
ต่อไปเป็นขั้นที่สามนะคะต้องเจอช้าหน่อยนะคะเดินไปสองพันนะคะขั้นที่สาม
ค่ะสองแปดศูนย์ค่ะ
น่ารักสนุกมากน่ารักสนุกสนุกเลย
สองสี่ศูนย์ค่ะแล้ว
ค่ะเรื่องนี้นะคะรักแม่ข้างบ้านค่ะโคตรสนุกเลยค่ะ
น่ารักน่ารักอันนี้เล่มแค่นี้นะคะสองห้าเก้าค่ะ
อ่ะแล้วก็เฮ้ยเอาฉันฉันอ่านแล้วก็แล้วก็ถ้าอยากดูอนิเมะก็ไปดูได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ขายนิยายนะคะอันนี้เขาไม่ได้ขายเป็นชุดนะบอกไปก่อนเรื่องนี้ก็ไม่ได้ขายเป็นชุดแน่ๆเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้เจอเล่มเลยนะคะเล่มนี้สามเก้าเก้าค่ะ
เล่มนี้สี่หนึ่งเก้าค่ะแล้วก็เล่มนี้สี่ศูนย์เก้าค่ะแต่
ดูดิครับดูก่อนนะเล่มหนึ่งฉันอ่านแล้วนะเล่มสองเล่มสามกูไม่แกะแต่กูยังไม่เคยอ่านในเว็บสักก่อนกูได้อ่านปีไม่ถึงว่าเป็นไงไม่แกะซื้อมาไหมซื้อมาอะไรวะไม่แกะเลย มันงงอ่ะไม่แกะเลยแล้วไงอยากนะไม่เป็นไร อันนี้คำตอบคำตอบอ่ะวันนี้เรื่องนะติดนะ
สี่สองเก้าค่ะ
โอเคนะอันนี้โอเคไปก่อนนะอ่ะโอเคขอบคุณมากค่ะสำหรับหาเรื่องเด็กวายนะฮะต่อไปเรื่องต่อไปค่ะเรื่องนี้มันไม่มีมูลค่าแล้วเพราะว่าเพื่อทำน้ำหกเจ็บใจมากเป็นคนยังไงวะเจ็บใจมากเว้ยเจ็บใจมากมันเรื่องทำให้กูมันเจ็บ มันครั้งแรกที่กูร้องไห้ใจจะไหลหนักมากนะคะ
สองสี่เก้าค่ะ ใจกูอยากซื้อเล่มใหม่นะ
แต่ที่ไม่ต้องไปไปทำของไปก่อนไปดีขึ้นอ่ะต่อไปเรื่องนี้
โคตรดีรับผู้ชายรับพระเอกสองคนว่ะ สอง สามสองเก้าค่ะ
ต่อไปถ้าแบบว่าคล้ายๆคุณตาประธานนะคะคล้ายๆแบบคุณตาประธานอย่างเงี้ยก็มีแบบเรื่องนึงที่ไม่ทำให้อยากให้อ่านมากเลยนะคะเรื่องนี้นะเป็นแค่ตาประธานอย่าห้าวนะคะ
เก้าศูนย์ค่ะ
แล้วก็เป็นภาคต่อค่ะเป็นจ๋าเป็นแบบวิ่งไปไปยิ้มแบบน่ารักแต่ว่าในเรื่องนี้ถึงแม้จะมาแต่ว่าในการเป็นของนางเอกมันเยอะมากมันยิ้มแบบไม่หยุดเลยนะคือแบบ มันมันร้องไห้หนักมากเลยสุดท้ายก็จบด้วยดี
ก็สามห้า
ผมค่ะขอบคุณตาทั้งคู่มากเลยค่ะไม่รู้ที่ที่ว่าอะไรเฮ้ยอ่ะหนูอยากพี่ขาหนูอยากได้เรื่องนั้นมากอยากที่ว่าที่คุณแรงปากได้อะที่คุณจะทำอะไรทำให้ข้างนี้ข้างในเป็นกลัวจะเรื่องเนี้ยหนูอยากได้ทั้งคู่หนูอยากได้มากอยากได้มากที่ไหนได้บ้างคะแบบหนังสือทำอีกไหมคะผมอยากได้อีบุ๊กค่ะไม่ได้เป็นหนังสือค่ะไม่ได้เป็นมรดกโลกนะคะไม่ไม่เลยโอเคนะคะ
นี่ก็แอบแรงไปหน่อยนิดนึงค่ะแต่ว่าคุ้มและสนุกนะคะก็ราคาสี่เก้าห้าค่ะ
แต่ว่าอ่านแล้วมันสนุกนะอ่านแค่วันเดียวนะที่อยากให้อ่านแบบเร็วๆแล้วก็แบบอ่านเครียดเลยจะมีแบบถ้ารู้เออแต่ถ้าไม่มีไปดูอีบุ๊กได้ไปดูอีบุ๊กนะคะมีเอาให้ราคาเจ็ดเก้าศูนย์
เฮ้ย สองเจ็ดเก้า
ค่ะ แต่ก็ขอบคุณมากที่ว่าของมากเลยแล้วแล้วสนุกเอามาเล่นหนูถ้าทุกมาเล่นก็ขอบคุณที่อ่านได้นิยายฟรีนะคะแบบไม่ได้แบบตายเลยค่ะขอบคุณมากจริงๆค่ะ
สามร้อยบาทค่ะ
ห้างคนค่ะคนรักเมียค่ะ
สองสามศูนย์ค่ะราคาแค่นี้นะคะ
แล้วก็ ซีรีส์ที่ประทับใจดิฉันอีกแล้ววิชาพันดาว วิชาพันดาว แต่เสือกไม่แกะอ่านว่ะ อ่ะที่อ่านที่แกะอ่านก็คือ
สองเก้าค่ะ
เฮ้ยที่แกะที่ไม่แกะอ่านเนี่ยคือเรื่องนี้เว้ยที่แกะกูไม่แกะอ่านเลยเว้ยกูจะมาทำไม
หนึ่งสามเก้าค่ะ
เดี๋ยวแบบ แอล จี บี ที เหมือนกันค่ะเรื่องนี้เล่มแรกมั้งไม่ใช่เล่มแรกเลยอันนี้เล่มที่สามนะที่ฉันอ่านที่สี่สี่แค่สนุกเลยค่ะเป็นที่ให้อ่านผิดจริงที่ที่สี่กูจะได้กูอ่านไม่ทันหรอกเดี๋ยวนะคะสามหก สามสองสามห้าเนี่ยคือราคานะคะ
แปดเก้าค่ะ เล่ม
ในกิจการเรื่องนี้ก็สนุกมากอ่านแบบที่เอ็นจีที่เอ็นจีผู้หญิงน้อยมากคือแบบไม่เห็นเลยว่าเราจะอ่านไม่ออกหรอกเพราะว่าผู้ชายคนจะมีลูกชายเนาะเขาจะมีน้องชายก็ช่วยกันทำนะแต่นี่มันไม่มีเอ็นจีเลยเว้ยและคนที่ไปอ่านอย่างแบบอ่านแบบเราอ่านแบบนี้แบบอยู่อะแต่เราอ่านอยู่อันนี้คือแบบมันดีมากนะคะ พี่ยายในดวงใจพี่ยายในใจที่สุดที่สุดที่สุดเลยผมเจ็บนะคะผมเจ็บดีมากเวลาดีมากเลยเอาแบบ เอาแบบ อ่าที่คุณไม่แกะเลยค่ะคุณพี่คุณไม่แกะ นะคะราคา
แปดห้าบาทหรือว่าที่มิกแปดสิบห้าบาท
แปดห้านะคืออันนี้ คุณไม่แกะเลยอ่านในเว็บแล้วก็เล่มพิเศษ
นะคะเจ็ดห้าเก้า
นะคะราคาเจ็ดห้าเก้ามันสนุกมากกูอ่านจำจำแล้วจำอีกจนมันเจอในสภาพนี้อันนี้เป็นเรื่องแรกน้องที่กูซื้อมาแบบครั้งแรกไหมไม่เป็นครั้งแรกด้วยนะคะโอเคเป็นครั้งแรกด้วยสนใจที่จะอ่านต่อซีรีส์ต่อมาถ้ามันอ่านไม่ได้ปุ๊บซีรีส์ออกมาสองปีเออแล้วก็ความพิเศษนะคะคืออ่านแล้วก็สนุกเลยนะคะก็
เล่มพิเศษนะคะหนึ่งแปดเก้า
จริงๆเราจะมีว่าการเรื่องนี้ไม่รู้เห็นไหมเห็นปะอันนี้อันนี้ของพิเศษนะแต่ว่าแต่ว่าลุงพ่อไม่ได้กูไม่อยากให้มันอยากให้ดูว่ามันเป็นเรื่องอะไร ของอาจารย์ จะทำได้ไหมนะเป็นสองสามสี่ห้าห้าเล่มไม่ได้เป็นเรื่องนะคะเรื่องพิเศษก่อนนะคะเรื่องนี้นะคะก็
หนึ่งแปดเก้าแต่
อยากอ่านนะงงมากเรื่องของเรื่องนะคะ
พิเศษนะคะ เวลาเราที่มานะสองสองศูนย์ค่ะนี่เท่าไหร่เล่มแค่เนี้ยสองสองศูนย์ถือว่าแพงนะแต่เข้าใจเพราะว่าเป็นแบรนด์นิยายนิยายแปลนะคะอ่ะเล่มที่ห้า นะสามหกศูนย์อ่ะต่อไปเล่มสี่นะคะ สามหกศูนย์เหมือนกันค่ะ เล่มสามนะคะ เล่มสาม สามหกศูนย์เหมือนกัน เล่มสองนะคะ สามเจ็ดศูนย์ เล่มหนึ่งสุดท้ายนะคะ สามเจ็ดศูนย์ราคาก็ประมาณนี้แหละค่ะก็ มันอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละเนาะโอเค
ต่อไป อ่ะเรื่องนี้กูอ่านเป็นเรื่องแรกที่ว่าผู้ชายฟ้องได้ค่ะที่กูอ่านแล้วผู้ชายฟ้องได้แต่นะเป็นแฟนตาซีนิดนึงไม่ได้แฟนตาซีหรอกแต่ว่าแต่มันโนเก่งมาก
นะ สามสี่เก้าค่ะคุณเมียภาพบังคับ
นะคะ วันนี้เราขอขอบคุณนะคะเพราะว่าที่อ๋อขอขอบคุณพี่พี่เจี๊ยบมากเลยคือว่าอะไรพวกนี้ค่ะที่ให้ของแขกมันเยอะหนักมากเดี๋ยวเข้าไปดูที่บ้านว่ามันยังไงเดี๋ยวค่อยรู้จะรู้ว่าที่บ้านยังไงอ่ะหม่อมแม่ค่ะ แต่แม่ไอ้ไอ้ไอ้อีกแม่ได้ไหมคะคุณหม่อมแม่ หม่อมแม่เขียนได้ดีมากเลยคุณหม่อมแม่อันนี้ขออนุญาตไม่แกะหมดนะคะว่าเป็น
ชุดนะคะ สามเล่มเลยนะคะหนึ่งสองห้าศูนย์นี้หนักมากเลย กูอยากให้แบบ ชาวพนางค่ายไหนก็ได้ที่เขาจะทำซีรีส์ซื้อสแพนนี้ซีรีส์ไว้นั่นอยากให้คุณทุกคนอะทำนิยายเรื่องนี้มากเลยเอ้ยทำซีรีส์เรื่องนี้มาก มันสนุกนะเว้ย มันอ่ามันปกติเราจะมีทางหญิงนะที่จับคู่กับพ่อแม่ให้แต่งงานกันเนาะแต่เนี้ยเอ้ยแต่แต่พระเอกนางเอกแต่งงานกันเนาะแต่เนี้ยคือพ่อให้จับพระนายเอกกับหาผู้หญิงใหม่อะไรประมาณนี้แล้วก็ ผู้นายเอกก็คือหาพระผู้ชายที่แบบ ดูแลเราได้อะแล้วสุดท้ายอะคือมันดีมากเลยอะ ชาวนายย้ายออกซีรีส์เว้ยราคาซื้อเหอะนะราคาแค่สี่แปดศูนย์ที่
ไม่ได้ขายของนะแต่ตอนแค่ให้อ่านให้เราไปอ่านเฮ้ยแล้วขายของมาบอกเรื่องไม่ทำได้ด้วยอ่ะแล้วท่านซื้อตามก็พี่เจหนังหน้าลงท่านซื้อตามก็พี่เจหนังหน้าลงแล้วเว้ยที่แบบ แต่ว่าก็ไม่อะไรหรอกถ้าคุณอ่านในเว็บแต่มันไม่ได้ติดใจแล้วก็บอกว่าเรื่องมันเดือนธันวาคมนี่แหละจะเป็นอะไรไม่รู้สองห้าหกหกนี่แหละที่ที่หก ห้าหกห้าหกสี่นี่แหละ หกห้าหกสี่นี่แหละแต่จำไม่ได้ว่าเล่มไหนนะอ่ามันมันอ่าเขาขายยาเป็น ชุดเนาะแล้วก็เราก็ไม่มีตังค์แล้วก็เราก็เอาโอกาสที่แบบว่ามันเจอที่แบบมันชำรุดก่อนแล้วแบบขายมือสองไม่ได้อย่างเงี้ยก็สุดท้ายก็มาถึงทุกวันนี้ค่ะเอาราคาไม่ค้าขายเนี่ยแบบชำรุดหรือว่าราคาแบบก็บอกเลย
คุณซื้อมาครับ
ที่ฉันซื้อมานะคะ จะราคาเดิมไม่ต้องเช็คก่อนนะจะราคาเดิมนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะแต่ฉันซื้อมาทั้งหมดนะเว้ยซื้อมาทั้งหมดเก้าเก้าโดนมา
มีการตั้งตัวตามนิยายไอ้ตั้งตัวตามซีรีส์ มันไม่ได้อ่อน สนุกแค่สนุกเลยปีเป็นขาซื้อเถอะแนะนำซื้อเถอะ ไปทำซีรีส์เถอะ
เด็กนะคะสามหกเก้าค่ะ
แล้วก็นายเอกพระเอกก็หลับหลับก็หลับฝันดีตอนเนี้ยเจอแบบในฝันเว้ยความรักชีวิตจริงนะเว้ยแต่พอเจอกันต่อหน้าจริงคนละคนเลยนายเอกก็เลยแบบเฮ้ยไปคุยกับพระเอกดีๆแล้วก็แต่พระเอกทำลายจิตใจนางเอกหนักมาก หนักมากเว้ย เจ็บใจว่ะแต่สุดท้ายการเจ็บแบบเฮ้ย
เนอะตอนนั้นตอนนั้นแบบซื้อแบบตอนนั้นคือลดราคาหนักมากเลยลดแบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละ จะเอาแบบซื้อหรือจะเอาแบบรูปเล่ม
ราคาที่คุณซื้อมาครับ
แต่ราคาที่ฉันซื้อมานะคะเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ
หลังมากแต่ว่าเขาเพื่อนครับเพื่อนผมจะมาเขาปีที่แล้วเขาปีที่แล้วปีที่แล้ววะ ปีที่แล้วปีที่แล้ววะ ไม่รู้อ่ะมันไม่ได้บอกอ่ะแต่ว่าเป็นเพื่อนครั้งแรกเลย
ครั้งแรกด้วยนะสามสี่เก้าค่ะ
อ่ะ ถึงเราถึงเราจะบอกว่าพวกเหนื่อยเลย นักติดจะจุกอ่ะ นักติดจะจุกนะคะ
ซื้อมาแบบสองเล่มนะคะ หก แปด ศูนย์นับสิบกระจกหกแปดศูนย์ นะคะก็แบบ นี่สนุกมากตอนนั้นเฮ้ยซื้อเหอะสนุกมากต่อไป นิยายเล่มนี้ก่อนจะเป็นอันนี้เล่มเก่านะอันนี้เป็นชุดเก่าแต่เป็นชุดใหม่เป็นแบบนี้ คือเราไม่เจอชุดใหม่เพราะว่าเราอ่านเล่มนี้ก็สนุกแล้วเพราะว่า ถ้าเราจะซื้อเล่มนั้นอะคือมันมันก็ในข้างในเนื้อหาเหมือนเดิมแต่หน้าปกก็แค่เป็นรูปดาราคนหนึ่งแล้วก็เป็นรูปการ์ตูนอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็
เขาจะกาวนะคะแต่เราไม่รู้ว่าเล่มเดียวแบบนี้เขาขายเป็นเซ็ตหรือว่าเขาขายเป็นไม่เราไม่รู้แต่เราซื้อเป็นเซ็ตหรือเปล่าแต่ตอนนั้นเราไม่ทำไม่ผิดเราเป็นเราเป็นเป็นเซ็ตเราไม่ได้เป็นเซ็ตนะไม่แบบเราแบบเซเว่นเขาว่าเราไม่ผิดอ่ะใช่เราเป็น
ฮะเล่มหนึ่งนะคะสี่สองสี่เก้าค่ะ เล่มสองนะคะ สองเก้าเก้าค่ะ เล่มสามนะคะสองเก้าเก้า
ต่อไป นะคะเรื่องต่อไป อันนี้ขอขอบคุณเขาว่าทำอีกแล้วนะคะที่เขาให้แบบฟรีๆนะคะถ้ายังไงก็จะต้องมาอยู่แล้วเพราะว่าขายหมดไปซื้อ
สามสองศูนย์ค่ะ ไปอ่านซะไปอ่านเลยไปอ่านดูอ่ะต่อไปหุบปากซัก ไม่งั้นจะจู ไม่ขายแล้วด้วยไม่จำหน่ายแล้วด้วย หมดแล้วด้วย ถ้าเกิดว่าใครจะซื้อเล่มนี้คุณจะขายแพงคอยดู รอ นะคะ ราคาจริงๆอะคือสามสองเก้าค่ะ บาทเจ็ดสิบเก้าบาทนี่เล่มนี้เล่มนี้เลยนะคะราคาเต็มสองเก้าเก้าลดเหลือเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ
อันนี้ข้อที่หนึ่งต่อข้อหนึ่งต่อข้อหนึ่งคือที่เขาก็บอกเป็นมันดีนะ
สี่ห้าเก้าค่ะ เล่มที่สองภาคที่สองนะคะสามเจ็ดห้าค่ะ นี่คือราคาปะ ราคาของเขาคือสองหกห้าบาทครับ
เออเรื่องนี้ร้านฟรีขอบคุณพี่ไอรักมากเลยครับที่พี่ไอเรื่องชื่อไอรักพี่พี่หมอหมออยากเขาขายยาอะไรเขาทำอยากจะบอกว่าชอบเรื่องนึงที่พี่ไอผมมากไปอ่านผมไปอ่านดูไปอ่านดูอ่ะของฟรีของฟรีก็ไปอ่านดูอ่านไม่ฟรี
ฉันเกลียดคนนี้มากเลยที่ปะฉันเกลียดพระเอกคนนี้มากทำร้ายจิตใจนายเอกเหลือเกิน ได้ก็เหรอไม่เอาไม่เอาโอเค
ซื้อฟังหมด
โทษทีโทษทีอ่ะ
ที่สิบโตตอนนั้นเราซื้อไม่ตามซีรีส์นะเราซื้อเพราะเราอยากอ่านไม่ไม่ใช่เราซื้อเพราะเราอยากซื้ออะแต่เราก็ไม่มีตังค์เราก็ไม่มีตังค์เราอยากซื้อเราอยากซื้อไม่แต่ตากูซื้อเลยอย่างเงี้ยทำไมกูไม่อ่านเนื้อหาได้เราไม่ต้องเรียนเรื่องนี้นะแต่กูอ่านกูชอบเลย เรื่องแรกกูไม่ชอบนะแต่อ่านแล้วสองแล้วสามแล้วสี่กูชอบแล้วกูความเขาไม่กูเป็นใจมากเลยนะราคาโคตรเด็ดเลย
คุ้ม สี่หนึ่งเก้าค่ะถือว่าถูกไหม
นิยายนี้เรื่องนี้กูแม่งไม่อ่านและไม่แกะ กูซื้อมากอยากซื้อแต่กูอ่านแล้วกูไม่แกะด้วยนะไม่กูไม่อ่านแล้วกูไม่แกะกูอ่านแกะแค่เล่มเดียวอ่านแค่หน้าเดียวก็ไม่อ่านเลย กูว่าอ่านนะแต่หน้าเดียวแต่ก็ไม่อ่านเลยหนักมากเลยซื้อทำไมคะต้องตัดเองซื้อทำไมแต่ฉันชอบ ฉันชอบ ไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้แล้วนะ
ค่ะเล่มนี้สองศูนย์เก้าค่ะ เล่มสองค่ะสองห้าเก้าค่ะและเล่มสุดท้ายสุดท้ายแบบท้ายสุดเลยนะแต่แบบในนี้นะไม่มีแล้วนะ สองเจ็ดเก้า ลำโพงแตกแล้วมั้ง แตกหรือยังวะ
อันนี้ซื้อมาแบบราคาถูกลดสุดๆนะคะเจ็ดห้าบาทค่ะ
หมกจานนี้นะ
บวกไปเลยบวกเพิ่มไปเลยเจ็ดสิบเก้าบาท
ต่อไป คือคือตอนนี้ถ้าไม่ได้รักเลยอะช่องเจ็ดหรือช่องสามช่องวันแล้วแต่เออทำเป็นซีรีส์ละครก็ได้ซีรีส์ก็ดีคือแบบสนุกหนักมากทั้งดราม่าไม่ได้ไม่ได้ comedy นะดราม่าแล้วก็โรแมนติกอ่าโรแมนติกโรแมนติกนะคะ มัน เราไม่อยาก spoil ถ้าไม่อยากเรื่องนี้คือจะไม่ติดอ่าไม่อยากเรื่องนี้มันคือ
มาแล้วก็ราคาสามแปดห้าค่ะ
เขาไม่ขายแบบเขาไม่บอกราคาเออคือเขาไม่บอกราคาแล้วอย่างนึง อย่างนึงคือเราไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ด้วยเพราะว่าราคาไม่บอกราคาเรื่องนี้เรื่องนี้ไม่บอกราคาของเรื่องนี้นะคะไม่บอกเลยเราก็ไม่รู้ด้วยนะว่าราคาเท่าไหร่เรื่องนี้เราจะไปหาราคาแป๊บนึง
ดาวได้ไหมคะขอดาวแค่ดาวเท่าไหร่ดีถ้าเล่นประมาณเนี้ย
สองสี่เก้า
สองสี่เก้าราคาดาวดาวนะครับสองร้อยบาทก็สอง สองสี่เก้าแล้วกันนะสองสี่เก้าอ่ะแล้วก็พี่ชาย เอาไงพี่ชายที่ทำร้ายนางเอกหนักมากแบบ ที่ว่าจะคุมขืนในแอบและรับผู้ชายต้องห้ามนะคะ นะคะแต่ว่าเล่มนี้ข้อเสียคือมันไม่มีราคาให้บอก แล้วแล้วเราไม่รู้ว่าราคาเล่มนี้เท่าไหร่เขาขายอ่าบ้านใบบุกเนี่ยเขาขายแบบเน้นทางออนไลน์นะครับพิมพ์ครั้งแรกหกหนึ่งด้วย โอ้โหครูตื้นตั้งแต่หกหนึ่งเลยเหรอครูตื้นหกหนึ่งถึงเล่มวะ อ่ะ โอเคขอเดาว่าประมาณเล่มนี้ ถึงสามร้อยไหม ถึงไหม สามร้อยเอาสามร้อยบาทท่วนเลย เราไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เนาะราคาสามร้อยบาทเพราะว่าทั้งหมดหน้าหน้าเล่มทั้งหมดสามร้อยแปดสิบสี่หน้าเว้ยก็ราคาสามร้อยบาทแหละเนาะ ก็
คนรักนิยาย
คือผู้ชมขา ฉันอยากได้ว่า ฉันอยากให้แบบว่านิยายเข้าขายเหมือนแบรนด์เนมได้ไหมนิยายเหมือนขายแบบ iPhone เหมือนขาย iPhone ได้ไหมแบบสมมติว่านิยายเล่มนี้อะไม่มีคนอยู่แล้วหรือว่าสำนักพิมพ์ปิดไปแล้วไม่ได้ทุกหมายถึงว่าสำนักพิมพ์อื่นนะสำนักพิมพ์อื่นแบบปิดไปแล้วใช่ไหมเราไม่สมควรที่เขาขายราคาลดลงอ่ะมันเป็นเป็นการทุนต้นทุนมันเป็นราคาเป็นหมื่นเป็นแสนเนาะแล้วสมมติเราไปซื้อประมาณสามร้อยบาทท่วงใช่ไหมที่จริงนิยายนี้ไม่มีใครอยู่แล้วอย่างเงี้ยเขาขายแบบ ราคาขึ้นใช่ไหมก็สามร้อยบาทเป็นสี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาทเป็นห้าร้อยบาทมันควรจะดีนะแต่ว่ามันไม่แต่ว่าเข้าใจแหละว่านิยายคือมันไม่ได้มันอยู่กับเรามันตลอดหรอกเนาะบางนิยายก็บางอ่ะจากสมมติว่านิยายโดนปลวกกินอย่างเงี้ยบางเวลาบางทีก็ทิ้งไว้สภาพทิ้งไว้แบบนิยายก็แบบตี้ตามตามเวลาเนาะบางทีก็โดนแดดมาแล้วเบอร์อะไรมาแล้วมันดูตี้ก็ราคามันลดลงก็เข้าใจกันได้แต่ว่าถ้าเป็นนิยายแบบสมัยโบราณอะ ทำไมในนิยายจะแบบโบราณมูลค่ามันสูงมูลค่ามันสูงขึ้นวะไม่เข้าใจตรงไหน
คนให้ค่าไงถ้าสิ่งไหนคนให้ค่าเขาก็ขึ้นราคาได้
เออในนิยายบางเรื่องก็ไม่มีมูลค่าหรอกที่ที่ทุกอย่างทุกเรื่องทุกเรื่องแทบทุกเรื่องเลยว่ามันมีราคานิยายมูลค่าหนักมากด้วยนะ ราคาของมันถึงแม้จะแพงหรือก็ตามเนี่ยแต่เวลาขายอ่ะต้องขายแบบนี้ต้องคุณอ่ะคือบางเรื่องก็แม่ค้าลูกค้าพ่อค้าอะไรก็ตามที่เขาขายนิยายแบบมือสองอ่ะคือเราน่าซื้อมากเลยเราแค่ขายสองร้อยบาทหรือสองสี่สิบห้าบาทเนี่ยอย่างเล่มนี้อ่ะเขาขายแต่ต้นทุนเลยเขาขายแบบขาดทุนหนักมากคือขายแค่สี่สิบห้าบาทอ่ะคือแบบ คือฉันยอมนับนับถือหนักมากเลยทำให้เราดึงดูดึงลูกค้าเรามาให้มันซื้อมา อ๋ออย่าง วาย อาร์ ยู อ่ะ มันดึงลูกค้าอย่างเรามากเลยอ่ะคือมันมันนิยายเนี่ยเนื้อหาเหมือนกันแต่แล้วหน้าปกมันดูสวยมันน่าซื้อเราก็เลยกลับมาซื้อ นะ ขอขอบทราบผมว่าทุกคนถ้าจะพาเยอะเราวันมากกว่านี้เราไม่แน่ทุกคนอยากให้ทุกคนติดตามให้เราว่าพี่ฟีนอยากให้แบบเรื่องเรื่องนี้ไปคำตีนี่หน่อยเนี่ยได้นะครับ ถ้ามีคอมเมนต์ถ้าจะให้เยอะมากที่สุดกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับถ้าเรามียอดขึ้นเยอะขึ้นมีตังเข้ามาขึ้นมีสปอนเซอร์เข้ามาขึ้นเราจะทำนิยายไปด้วยนะคะเอ้ยไม่ได้ทำนิยายว่ะเรามาทำซีรีส์นะคะหรือไม่ก็เขาทำซีรีส์ไปด้วยนะคะก็ถือว่าทำไปด้วยนะคะอ่ะ โอเคเขาก็ขอขอบคุณที่ลาไปก่อนนะก็ราคาก็ตามนี้นะคะราคานี่คือนิยายอยู่ที่หอนะไม่ได้นำไม่นมหลุดบ้านนะโอเคนะโอเคนะบ๊ายบายนะนะบ๊ายบายคุณมูลนะ บายค่ะ